ข่าวใหญ่ อนาคตวิคเตอร์ เคียเคอเรสยังไม่ชัดเจน สวัสดีครับแฟนลูกหนังทุกท่าน วันนี้เก่งบอล สามร้อยหกสิบ มีข่าวร้อนๆ มาอัปเดตเกี่ยวกับอนาคตของวิคเตอร์ เคียเคอเรส ดาวยิงสวีเดนสุดฮอต ที่หลายสโมสรยักษ์ใหญ่กำลังจับตามอง คริสวิสลีย์นักข่าวคนดัง ออกมาเปิดเผยว่าสถานการณ์การย้ายทีมของเคียเคอเรส ยังคงต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิด เพราะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนใด ๆ เลยครับ ความเป็นไปได้ตอนนี้ยังคงเหมือนเดิม คือมีหลายสโมสรให้ความสนใจดึงตัวไปร่วมทัพ ตัวนักเตะเองก็พร้อมที่จะย้าย ส่วนต้นสังกัดอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนก็ต้องการค่าตัวที่สมเหตุสมผล ซึ่งคาดการเบื้องต้นอยู่ที่ราวๆ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว และชื่อของทีมยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี และอาร์เซนอลยังคงอยู่ในลิสต์ที่มีความเป็นไปได้ทั้งหมด ล่าสุดเคียเคอเรสเองก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือกับอาร์เซนอลว่า ตอนนี้เขายังไม่สามารถพูดอะไรได้มากนัก และหวังว่าในเร็วๆนี้จะมีโอกาสได้ให้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นครับ อนาคตของดาวยิงรายนี้จะเป็นอย่างไร จะไปจบที่สโมสรไหน ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามข่าวสารฟุตบอลได้ที่เก่งบอล สามร้อยหกสิบ ครับ